ยัง
อ่ะก็ครับสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบังบุญญาใกล้ว่าวนะครับอ่ามีหลายๆคนนะครับถามกันมาในในแชท ถามมานัดถามมากันว่าเออเอาเราจากที่แล้วปีนี้เราจะทำนะครับว่าว่านกก็มั่งกันทำมันหรือสูตรมันหรือ อ่านะครับว่านกก็มั่งนี่บังก็เรียกว่าว่านกสูตรซ่องส่วนครึ่งนะครับ อ่ะซ่องส่วนครึ่งนี่เป็นไม่มาเลยกัน นะครับว่านกนะครับตัวนี้ปีกัน อ่าก็ผมมันทำห้าสิบสี่นิ้วจริงๆมาจากไหนก็ได้นะ นะครับเราหยิบมาออกมานะครับอาอาอาสิบสี่มาอันสาม นะครับอาสิบสี่อันสามเนี่ยแต่ไหนจีสิบแปด สิบแปดนะครับเรานี่เรานี่เราจากตุ๊ดนะจากหลังนะ
ไม่รู้ได้ไหม
จากหลังนะ
เอาอะไรลูก
เดี๋ยวมาเลย อ่ะสิบแปดนิ้วนี่ครับเมื่อกี้อะไรมาสิบแปดนิ้วเราคิดเราสิบแปดนิ้ว อ่านี่สิบแปดปั๊บทีนี้ก็นี่เราวัดอันนี้อันนี้คือปีกหลังนะนี่คือหาง นี่คือหางนี่คือปีกหลังที่ก็ทีนี้วัดขึ้นมาข้างบน นะครับสิบแปดนิ้วเหมือนกันแต่ว่าเราเป็นปอพี่นกไงเราต้องลดจากนิด เราก็จะทำจากสิบเจ็ดก็ได้จากจากสิบแปดก็ได้หรือว่าจากสิบเจ็ดครึ่งก็ได้ผมทำที่เจ็ดครึ่งนะครับโอเค อ่านี่ไอ้คือจองนี้จองนี้เท้านะจองนี้จองนี้เท้ากันหรือว่าจะลดนิดนึงก็ได้ ซึ่งจองอ้วนนี่เราปล่อยไปก่อนนะครับ อ่าทีนี้ก็เรา มาห้าครึ่ง สิบแปดหน้าสองได้แต่ไหนโอเค เก้า
เจ้า
อ่านะครับนี่ นี่กับหัวคือเก้านิ้ว นะครับ หรือว่าจะสั่นวันนี้อะไรก็ได้ใครต้องการใช้เองเนี่ยวันนี้คือหลดหลดอ้วนอะไรเลยก็ได้นะครับถึงอันนี้เราตัดสัตว์เลย ทิ้งไว้เลยนะครับหรือว่าใครจะวายก็ได้แต่ก็ไม่ได้เองวายทางนี้เลยก็ได้ อ่ะโอเค
อืม
นะครับเราก็หยิบปีกขึ้นมานะครับ
มีขนาดอะไรบ้าง
ปีกขนาดห้าสิบสี่นิ้ว
มาบ้ามา เดี๋ยว
ปีกขนาดห้าสิบสี่
อ่าห้าสิบสี่นิ้ว
อ๋อ
อ่า
จัดเลย เริ่มเป็นเลยใช่
มังแมงมังแมงเอาเจ็ดเกี้ยวที่มังแมงเจ็ดเกี้ยว
เจ๊เกี้ยวเจ๊เจ๊เจ๊ดำเจ๊เกี้ยว
เจ็ดเกี้ยวเจ็ดเกี้ยว
เจ๊บูได้ไหม
อ่าเลย บุเรา นะครับ นี่กันเราโยนแล้วแล้วคนนี้เราเกิดมาเช็ครุ่นนะครับนี่ตัวนี้ผมทำไปว่าแคบๆเลย ใช้ปากกาในอะไรมาไม่หมดทั้งนั้นกู
อ๋อเย็บอยู่
เก้าวันเดียว เดี๋ยวเราคิดดูก่อน โอเค นี่เราทำเร็วๆนะแบบว่าไม่
ไม่เดียว
ไม่เร็วไอ้เฮ้ย นะครับนี่ตั้งก็เลย นี่ผมจะตั้งลักษณะเป็นปีกก็จะกระนาบเลยนะมันไม่นะกระนาบ
ไปตัวล้างไปตัวล้างว่าจะผมมาให้เลย
ล่างมาไปอยู่บนนะครับล่างมาไปอยู่บน
อ่าอะไรเชื่อมันนั้น
นะเอามา
ตัดจากตรงนี้
ตัด
ตรงนี้ตรงนี้บอสใช่ไหม
ไม่หลายอย่างนี้โอ้ย
เออตัดจากตรงนี้เลย
นี่ตัวนี้ติดกลางแง่ไปนิดนึงเออมันพูดมันได้
นะครับ จะทำชีวิต อ่าดี ดีดีกลางกดกลางไหนดัดกลางไหน
นะครับ คือมันใกล้ๆว่าไว้เลยครับแต่ว่าตัวนี้ มาวัดกันนี่
ตรงนี้อย่างกดข้างน้อยดิ
นะครับเราพุกกันนี้เลยพุกกันเดียวก่อน
ดีดีก็ส่วนมากมายไปจะกดกดตึงคอกับตรงกลางกดตึงคอแล้วก็คอมันมันจะกดต้นนะ
อาจารย์เบงกับต้นน้องๆ
อ่ะผมบอกนะต้นไหน
น้องเบงอาจารย์เบงบนกลาง ป้าเลยกับดีดีกับดีดี
ลองดัดให้ตรงก่อนเลยซึ่งเดี๋ยวพอเราล้อเสร็จความดัดที่เก็บ
เออก็เก็บเก็บเก็บ
คือดัดไปดัดไปโลไป
เออ
นี่นี่นี่ นี่ดู
นะครับตั้งไอ้ตรงกลางวันนี้นะครับมัดก็เลย
อ่าเออตรงนั้นเลย
โอเคนะครับอ่าเจียกมันไปพลิกอันนี้มาแม่งอยู่ไหนนะ
ยังยังยัง
ที่เป็นรอดนะเออ
อ่ะ
ที่เราก็มีไก่นะแม่งนะที่เราก็มีไก่
เอานี่นี่นี่
แค่กล้องหน่อยเลยแค่กล้องหน่อยพี่ตัดวะ แค่กล้องหน่อยเนี่ย ว่าไม่ได้ก็ยอง
เออ
นี่ครับแล้วเราดัดกอไก่นะครับ
แล้วก็เราได้เก่งแล้วก็ยัง
ดึง ดึงนะครับดึง นะ ถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยวไม่เจอก็เล่ว่านเดี๋ยวก็เล่วาว กำเล่ไม่ต้องเจอคุณโจเบอร์
เออเอาเยอะได้เลยก็ดิ
โอ้
บังตัดก่อนว่านะ
ใจ นะครับลุยลักษณะแบบนี้นะครับ
ลองเอากลางนี้จับ จับไม้กลางเอาไม้
อันนี้คือตูนมันนี่คืออ้วนนะครับ
จับอ่ามานั่นเลย
อ่า
อ่าเอากลางเอียงนี้ได้ไหม
มาเราวัดได้บัตร
เออ
นี่ครับ
ถึงพวกมันอย่างไรเออ
นี่ครับ นี่ครับเรามาตะกรุดไปเลยนะครับตะกรุดเบ็ด
อันนี้เทคนิคมันเบื่อบ้างเอาไม้ทับพือ
เอาอ่าปีกหลังตะปีกบน
ปีกล่างทับปีกบนนะครับอันนี้
ตะกรุดเบ็ดนะครับตะม้วนก่อน อ่า
ตกไปก็เดี๋ยว
นี่ครับตะกรุดเบ็ดปั๊บ อ่า วันนี้นะครับ นี่ครับ
มาเดี๋ยวเดินมาเมื่อกันเนาะ
อืม ปั๊บถึงการเราควงเลยครับนะครับ ครับอันนี้เลยครับ อ่ามามาแบบนี้อีกการ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ตัดเลยครับเรามามานั่งกันต่อกับมานั่งนี่โป๊กมาเดิมเลยครับมันปีกเลย นะครับ มันปีกเลย นี่ครับปั๊บ อันนี้จะเป็นวานกนะครับสู้แต่ว่าไส้มันออกไปนะครับ อืมมัดเหมือนเดิมเลยครับ นี่ไม่ตู้ได้ใจเลยเลยตัวนี้ไม่ว่าแคบๆด่วนๆ ปืนปืนเป็นก็มาจังเลยนี่ผมไม่ไม่ไหวเลยนะครับก็มาโอ้ ปืนมาก็มา ตั้งคืนนะครับตักกัน เอานกตำปืนนะครับตำปืนตำปืน ช่วงส้นกึ่งครับตัวนี้เอานก อ่า โอเคแต่ทีนี้เราใช้เอวันช่วงเอวัน เราช่วงนี้มาแบ่งสิ นะครับ แต่ได้ยังที่เป็นอันเดียวแต่ได้ยังที่
สี่จุดห้า
สี่จุดห้า
ใส่ห้าอะไรก็ได้
อ่าห้านิ้วเลยนะ
อืม
ที่อยู่หน้าบ่
อ่าสี่จุดห้ากันนะ
เดาเลยเลย
สี่จุดห้า
ที่อยู่หน้านิ้วนะ อ่านะครับนี่ตรงนี้เลยนี่จงเอว ถึงเอวเรา
เดี๋ยวตรงนี้
ดีไซน์บนมือก็ได้น้อง
แก็บเลย
พี่น้องอ่ะ
นั่นแหละ
เรายีใส่ไม้ก็ได้
เราเลย
ยีใส่ไม้แบบนี้ก็ได้
เราเป็นไหนนุก
ใส่ไม้แบบนี้ก็ได้เรือก็อย่าได้เฉียกก็ได้
ไว้ล้าง
เรือเตะได้หมดก็ยีได้เอวโค้งไม่โค้งได้หมดนะครับ
อ่า น้องเลยอันนี้เลยกว่า
โอเค
อันนี้เลยกว่าเลยดี
อันนู้นแหละ
อ่าอันนี้เลยกว่า
อย่างนี้ป่ะ
อ่าก็คืออันนั้นไหวหลังเตี้ยซึ่งอันนี้ไหวบน
มากัดกันละ
ซึ่งการล้อ ล้อจากหลายล้อจากแหล่งซึ่งหลายขึ้นนี้เดี๋ยวเตนะเดี๋ยวสมมติล้อวันนั้น
อ่า
เลยล้อจากกลางอะไร
น่าถึงดีก่อนนี่นี่จริง
เออ บอกมันไม่ใจตีฮะ ไม่ต้องต้องแบ่ง ปฏิเสธเรื่องที่จะก่อนเดี๋ยวเราเป็น ตาจุฬาต้องเป็นต้องต้องแบ่งตาจุฬาเดี๋ยวจะบอกว่าอะไร
มานะครับเดี๋ยวเราขึ้นไว้เลยนะพอนกนี่ พอนกนี่ใกล้ทำเป็นเอาชุดทำมากิน
เออ เอาไปเร็วๆเลยรีบ
ที่จริงว่านกมันไม่ได้มีกรอบมากันนั่นนี่กับไม่ได้มีกรอบเลยจริงตัวนี้อันนี้มันเวว่าชุดชุดตัวกล้องผมผม ได้
อันนี้วันนอกวันนอกควัน
เลยว่านกควัน นะครับ
ควันก็
ควันควันอะไรควันอะไรเลยมาไหม
<laughs> อ่า หนาว เดี๋ยวพูดมาดังได้กับผมเดือนเลยอ่ะอยู่นะ
อืม
อ่า
อ่ะ
อืม
เดี๋ยวโอเค
อ่าเดี๋ยวเรามาเลยตอนตอนเสื้อเองเดี๋ยว
เนี่ยต่อได้เดี๋ยวเราขึ้นจะครูก่อนนะ
เออ
เดี๋ยวเบื่อบิด ไม่ได้เอาดีมาเบื่อ เล่งก่อนเล่ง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 ก่อนนะครับอย่างนั้น อืมนี่ไม่ไม่นี่ไม่มีวัวนะครับเราต้องตัดนะถ้าเกิดเราเองเราต้องตัดออกนะครับนี่คือตอนนี้ครึ่งนึงครึ่งนึง
อืม อืม
อันนี้นะครับอ่าหรือว่าใครจะตัดตอนนี้ก็ได้หรือว่าใครกินกันเองก็ว่าจากนี้ก็ได้
อืม
เออแต่ได้จบ นะครับ ต่อผมตัด
ฮะ
อ่า ป้าน
อืมอ่ะ
เดี๋ยวมาขึ้นจากกูเลย ครับไอ้คือตัวนี้ที่นิ้วใช่ไหม
อ่า
อ่าที่นิ้วก็คือเยอะคือคือยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดก็คือคือยี่สิบเจ็ดคือยี่สิบสองอยู่นะอ๋อ
อ่า อ่ายิบตามจุดหน้า
ยี่สิบสองอยู่นะมาคิดคิดคิดยี่สิบสองอยู่นะ
เป็นจุดดูนะครับ
ขึ้นจากกู นี่กับช่วงมาต่อมาแม่งนะฟังกันอย่างจีกันตอนในวันนั่นแหละ
อืม
เป็นตากรองเองล่ะ อันนี้คือเรียกว่าว่าว่านกสุดสุดซ้ายนะครับว่านกสุดซ้ายไว้เพื่อนเพื่อนเอาไปทำมาหากินได้นะครับชุดนี้
สุดไปเจ้สุดไปเจ้
อืม เออครับมันเอ้ยมัน อ่า
จุดสามจุดห้า
นะครับต้องมีคลิป
ต่างซี่ด้านเลย
ตั้งที่ร้านเลยกับตั้งที่ร้านเกี่ยวมันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมมึงยุ่งกันเลยอ่านะครับขึ้นจากครูครับวันนี้นะครับ การขึ้นจากครูคือการอ่าวัดรูปทรงปีกนะครับว่าจะเอาเราจะเอารูปทรงปีกแบบไหนนะครับแบบทรงปีกจะเอาแบบอ่าปีกปีกานะครับที่ว่าแรงจุ๊บๆนะครับหรือว่าปีกปีกมายุ่มนะครับที่ว่ากึ่งม้วนกึ่งกานะครับ
อืม
อ่าหรือว่าจะเป็นปีกม้วนนะครับตอนนี้ผมว่าปีกมายุ่มนี่ช่วยหมดเลยครับเลยครับรูปทรง นี่ครับ อ่าถ้าเกิดเรามัดแบบนี้ใช่ไหมครับเพื่อนๆมันจะอ่า มันจะโค้งโดยที่เราไม่ต้องดึงปีก
นาน
อ่ามันคือเทคนิคนะครับการมาจากครูนะครับของผมนะครับเราจะมัดไว้ด้านหน้านะครับพอได้พอเวลาเราเอ่อเราเปะวาวนะครับมันจะไม่กิดนะครับพอเราเปะวาวด้านหลัง นะครับดึงไว้นี้เลยครับดึงอันนี้ไอ้เท้าที่ด้านนะครับเพื่อนๆจะเอาปีกรูปไหนกับเดี๋ยวได้เอาปีกรูปเล็มๆก็ดึงให้มากถ้าเอาแบบมายุ่มก็ไม่ไม่ต้องดึงมาก
เรียกว่าอัน
แต่ว่าถ้าเกิดเราปีกม้วนก็ดึงเอานี้
ไม่อันนี้เก่าๆก่อนนะ
เกาๆนะครับเกาๆโอเคคราวนะครับขึ้นกับคราวแบบนี้เลยใช่ไหม อ่าเราก็วัดไอ้ตากันตั้งที่ด้าน
เราอันเด็กเก็บว่าเปื่อน
ตั้งที่เส้นเอาเอาอันที่เขตว่าเบือนเป็นลัก
อืม นะ
นะครับอ่ะห้าก่อนมาไม่ห้าก่อนอันนี้เขตว่าเบือน
ก็คือ
จริงๆเราจะไม่ต้องจะรับแมทก็ได้นะครับจะเช็คนี้ก็ได้นะครับ
อ่า มันแต่คืออันนี้คือบางคนเพื่อนู่นนะ
เออเพื่อเพื่องง
นี่ก็เดี๋ยว
ตัวอ่ะเดี๋ยวเราเป๊ะเว้ย
ตาม ตาม
เป๊ะว่าไก่โลจะรู้
ตามถึง
เอ้ยไอ้เดียวนั้นกึ่งเดือนแล้วยังไง
เดือนถึงนะ
กินไปกึ่งแล้วครับกึ่งเดือนแล้ว
โต๊ะก็ไปไหน เป็นเดียว
อันนี้เส้นหนึ่งเต็มเต็ม
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ต้องวัดเลย
อันนี้ไม่ต้องวัดเลยครับดึงตานู้นเลย
นะ
อ่าดึงตานู้นเลย
นั่นแหละ
ก็บ้งกีบปะน้ำกีบกีบก่อนกีบกีบ
เลย ไม่ต้องผมมาเป็นวอ
จีบนะครับ จีนเราจะไม่รู้ นะ
ถึงแล้ว
กดไปครับกดไปกดให้จนเท้ากันตั้งที่ด้าน
นะ
นะครับ
อ่า
อ่าโอเค
ไม่ต้อง
ตอนนี้นะตอนนี้นะกดยาวๆเลยนี่กดยาวๆเลย พอมันกินมาเส้นหนึ่งแล้วนี่
ด้านนู้นก็ได้เออใช่
อืม
ทุกเงินนะครับที่มันจะเป็นตะกรุดเบ็ดนะครับเพื่อน
ได้ด้าน
มันจะล็อกไงตัวนี้ปวดร้อนเลยบ้าง เดี๋ยว
อ่านะครับนี่ดึงไว้เลยดึงจนเท้าตั้งที่ด้าน อ่ะนี่ครับรูปปีกจะอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่ถ้าเกิดเราเคยมีนะมีไม้เนาะวันนี้นะครับเอาไปทำมากินได้นะครับเรือต้องใกล้เด็กๆใกล้น้องๆได้นะครับ ตัวเราต้องโรยเราต้องโรยนะครับใกล้ได้ไหม
อ่าเดี๋ยวเรามาเลยการขึ้นกว้างเดี๋ยว
อ่าในการขึ้นวัวกับขึ้นห้างก่อนเอาขึ้นห้างก่อนขึ้นห้างก่อนก็ผมมัน
อืม โอเคโอเค
โอเคอันนั้นกับวิธีการได้ง่ายนะครับใช่ไหมนี่นะครับหรือว่าใครจะใช้จากวัวลงไปก็ได้นะครับ
แต่ก็เราใส่ไม้
ใช้ไม้นะครับถึงเราได้อ้าไม้โกงๆใช้กับแต่ว่าพวกมันมันมันช่วยว่านะครับมันเลยเป็น อ่า
นี่ยัง
นะครับลองเลยเดี๋ยวมันจะมี texture นะครับ
หยอดเลย
ผิวสัมผัสตีว่านู่นอ่านี่ครับ
อ่า
เห็นไหมมันจะมีปะเนี่ยว่ามันจะมีมิตินิดนึงนะ
อ่า
อ่าแล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบนะก็
มันจบ
ไม่ชอบก็ใช้ตรงก็ได้ไม่บือไม่พิษนะครับไม่พิษหรือว่าใครจะย้อนเอวขึ้นมาไอ้คิดก็ได้เลย
นะ อืม
แล้วแต่ชอบเลยครับอันนี้โอเค
ด้านด้านด้านเปลือกที่เป็นก้อนเราดูให้มันดูก็เลย
ห้างต้องต้องต้องด้านต้องเท้านะครับเพื่อนๆ
มันจะได้กินเย่แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวควันเย่
<laughs>
อ่านะครับ
ดูยาว
อันนี้ดึงเอากาวก่อน
ดึงกาวก่อนนะครับถ้าตอนนี้หมักเล่นกันเราย้อนนะคิด อืม อ่าโอเคครับ ใส่กาวก่อนนะครับ
นะ
ฮะไก่ตอด เอาไม่ตอดได้ละครับประมาณ นี่โอเคนะครับวิธีการขึ้นหัวนะครับ
ๆอ่ะดึงอันนี้นะ
อ่านี่ครับเรา
ไอ้สั่งหมด
ดึงมาก่อน
มันสั่งหมดเลย
ดึงมาก่อน
ปิดการดูอะไรเนาะ
อ่า
ไม่ปิดมาเลย
ซึ่งก็ตะกดเบ็ด
ตะกุดเบ็ดนะครับตะกุดเบ็ด
ทำเป็นง่วงเลย
อ่ะ ดูเราไปเลย
อ่าง่วงมานี่นะ
อ่านะครับตึงกับกาวงนะครับตึงกับดึงเลย นี่ นี่แบบนี้เลยมันไม่หมุนครั้งยังก้อย
ตามตี
ข้ามตีครับ แต่เราใช้ตะกรุดเบ็ดนะครับตรงนี้ตะกรุดเบ็ด
ดึงให้กาวๆไปก่อนนะ
ดึงก่อนนึงเราคอยคอยดึงให้ตามแต่ทีหลัง
ครับอันนี้ก่อน มัน
อ่าโอเค
อืมถึงอ่ะได้เลยนี่เดี๋ยวตรงนั้นดึงเราดึงให้ตึงเลยดิ
ดึงให้ถึงเตนี้ก็ลองวัดเลยนะครับว่าตามไม่ตาม
อืม
ตรงกลางก็ต้องตามนะครับ
ได้ได้ได้
งั้น
มันอีอันที่บาร์มันจะเอียงนะครับ
ได้บายยังบนนี้
อืม
นี่เลย อันนี้คือผมวัดเป็นนี้เยอะ
วิธีวัดนะครับโดย
อืมนี่
ติดเตือนนะครับมันแต่เด็กก็ไม่มีแล้วมันก็ว่าไปเนี่ย
ต่อเลย อืมโอเค
โอเค
แต่ว่ามันมั่นใจก็รักตีเลย กันวนรุดรุดรุด
อืมโอเคนี่คือวิธีการกันด้วยนะครับ
อ่า
ทีนี้เรามาขึ้นเชียร์กลางปีกันนะครับเดี๋ยว
อ่าโอเค
นะครับลักษณะจะอยู่แบบนี้นะ
ได้เนาะ อ่า
ลักษณะอยู่แนวนี้นะทีนี้ครับเพื่อนๆก็ ขึ้นจากกลางทีเลยนะครับที่เป็นขั้นตอน นะครับที่ว่าจะพร้อมที่จะบินได้เลยพร้อมที่จะไปได้ได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครต้องการทักกันมันดีวะ ดีเพื่อครับถ้าเกิดว่าทักกัน ว่ามันจะแข็งแรงวะนะครับมันจะไม่ก่อยหักอายนะครับแต่ก็ดัดมันก็แตกง่ายด้วยนะครับโอเคไปกันต่อ อ่านะครับเดี๋ยวเราก็ได้สมบูรณ์นะครับอ่า บังเงินเบงนะครับบังเกอร์เงินเบงเมืองตรัง นะครับได้เลยนะครับเป็นวาววาววาวนอกสู้ส่งส่วนกึ่งนะครับสู้ตำมากินนะครับเอาไปทำได้เลยนะครับทำใกล้เด็กๆใกล้ใกล้น้องๆได้นะครับโอเค
เดี๋ยว
การการชั่งน้ำหนักเอามาไม่เอาการชั่งน้ำหนักไอ้เดี๋ยวก่อนนี่กับการชั่งน้ำหนักก็ นะครับไอ้ไอ้ไอ้ประมาณนี้ครับไอ้ว่าเฉือนนิดเดียวนะครับ นะครับไก่ใส่วัวนกก็ได้ไก่ใส่
ปวดเองก็ได้
เออเลยเลยเดี๋ยวเตะวัววงล่าก็ได้ <laughs> โอเคนะครับวันนี้ก็จบเพียงตอนนี้
เราเราจุ่มกันบินเราจุ่มกัน
นะครับเดี๋ยวเราไปรอจบการบินอีกคลิปหนึงนะครับสำหรับวันนี้กลับลาไปก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันไหมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย